ครับเดี๋ยวจะพามาทำกับข้าวเหมือนเดิมแล้วครับนะที่เห็นอยู่นี่เป็นเครื่องแกงครับมีหอมแดงกระเทียมพริกนะครับใบมะกรูดซอยตะไคร้ซอยครับ อ่าเราซอยซอยซอยเราเอาไปตำครับนะไปตำ นี่ก็เป็นอ่าวัตถุดิบก็เป็นนี่ครับหมูสับครับผมสับเองข้างเคียงเลย ในส่วนของเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงจะมีน้ำปลาร้า ผงชูรสน้ำตาลแล้วก็น้ำมันหอยนะครับ ก็จะ มาแล้วก็จะเป็นนี่น้ำยานางครับ น้ำยานางแล้วก็มีฟักทอง นะฟักทองมีบวบนะครับ แล้วก็จะมีเห็ดนะครับเห็ดสองสามอย่างเห็ดฟางเห็ดเข็มเห็ดเนี่ยครับแล้วก็มีใบแมงลักนะครับ เอามาเริ่มกันครับนะตั้งกระทะขึ้นมาแล้วก็ใส่ใบยานางลงไปเออไม่ใช่ใส่น้ำยานางครับ สักหน่อยก่อนครับแล้วก็เอาเครื่องแกงที่เราไปตำตำพอหยาบๆนี่แหละครับ เอามาคั่วครับคั่วให้หอมครับให้มีกลิ่นหอมครับ จนเดือดดีหอมดีแล้วก็ เอาหมูลงไปด้วนนะครับเนาะด้วนในเครื่องแกงที่เรานี่อยู่ครับนะพอรู้สึกว่าเริ่มสุกแล้วนะครับก็เติมน้ำยานางลงไปครับ นะ พอหมูเราเริ่มสุกแล้วก็เติมน้ำยานางลงไป ครับเอาที่พอใจแล้วครับว่าใส่น้อยใส่มากขนาดไหนเนาะ ผมก็บอกปริมาณไม่ได้หรอกครับ อ่าเราก็ใส่ผักที่สุกยากกินฟักทองลงไปครับ ใส่ลงไปครับ นะ ใส่ลงไปแล้วก็รอให้เดือดครับ พอเดือดขึ้นมาก็ใส่ผักอ่า พวกที่มันสุกง่ายๆอย่างบวบนี่ลงไปครับ ใส่ลงไปก็คนๆๆให้มันโดนความร้อนเนาะแล้วก็ปรุงรสครับด้วยน้ำปรุงที่เตรียมไว้นะครับ เครื่องปรุงที่เตรียมไว้นะเอา เอาเนี่ยมันติดถ้วยก็ซาวๆมันลงไปล่างๆมันลงไปครับ เสียดายของนะครับ ครับก็กดๆให้บวบมันสุกสักพักหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปครับ ประเภทเห็ดก็ใส่ลงไปถ้าไปซื้อเขาเขาก็บอกว่าแกงเห็ดเพื่อสุขภาพนะครับแต่ผมจะเรียกว่าแกงผักเนี่ยครับ <laughs> นี่ครับก็เติมก็ด้วยด้วยลูกโดดครับใบมะกรูดมันเหลือก็เลยใส่ลงไปนิดหน่อยครับถ้ามันไม่จี๊ดจ๊าดพอก็ใส่ใบลูกโดดลงไป สุดท้ายก็ใบแมงลักครับโรยหนาครับ อ่ากดๆให้มันจมน้ำอยู่มันจะได้ไม่ดำเนาะ เรียบร้อยครับแกงเห็ดเพื่อสุขภาพนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามครับผม